ฮัลโหลโยเย่สวัสดีครับ อ่า ขอต้อนรับเข้าสู่ Roblox เนาะใน Tower Defense ใน map Anime Vanguard ของเรานั่นเองโอเค
Wow.
จากคลิป อี พี ที่แล้วเนาะที่ผมทำการสอนลงหอคอยเนาะชั้นที่ ห้าสิบ อ่า แล้วก็ได้เป็นตัว เอส เด ตัวนี้มาเนาะ ก็คือในอัปเดตปัจจุบันมันเป็นอัปเดต สี่จุดศูนย์ เนาะ แล้วก็จะเป็นถ้าเกิดว่าอัปเดตหน้าอัปเดต สี่จุดห้า เจ้าตัว เอส เด ตัวเนี้ยหรือว่าเจ้าหญิงน้ำแข็งเนี่ยมันจะไม่สามารถหาได้แล้วเนาะเพราะว่าหอคอยมันจะถูกรีเนาะแล้วมันก็จะมี unit ฮีโร่ใหม่เข้ามาเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิว เอส เด ที่มี buff Monarch ว่ามันเก่งอ่ามันเป็น sup ดี พี เอส เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดู passive ของ เอส เด กันเลยดีกว่าเนาะ passive แรกเนาะก็คือ Battle Fanatic เนาะก็คือมันจะทำการ buff สุ่ม buff เนาะ buff attack กับ buff ระยะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีมี monster เข้ามาในระยะของ เอส เด อ่ะยิ่งเยอะอ่า buff มันก็จะยิ่งเยอะเนาะก็คือ damage buff มากสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะ buff มากสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ passive ที่สอง passive ที่สองก็คือมันจะทำการ mark หรือว่าทำสัญลักษณ์ให้พันธมิตรเราก็คือเพื่อนเราเนาะอ่ามันจะ random รู้สึกว่ามันจะ random หนึ่งตัวเนาะก็คือเพื่อนเราหรือว่า unit ของเราที่มีสัญลักษณ์หรือว่า mark อันเนี้ยมันจะบวกจมบวก damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าแล้วก็มาดู passive ที่สาม passive ที่สามเนี่ยมันน่าสนใจมากที่สุดเลยก็คือมัน The Perfect Vessel เนาะก็คือ passive ที่สามก็คือถ้าเกิดว่า เอส เด อัพ level skill ไปถึงเลเวลที่เจ็ดอ่ะมันจะมี skill กดขึ้นมาใหม่ก็คือเป็น skill กดมาโฮคาราดะเนาะก็คือ skill อันเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลย ผมมองว่ามันเป็น combo มันเอามา combo คู่กับตัวที่เป็นธาตุ Passion หรือว่าธาตุ Water ได้เนาะก็คือระยะเวลากด skill สิบวินาทีอ่ามันจะทำการ freeze หรือว่าแช่แข็ง monster ที่เข้ามาในระยะของ เอส เด เนาะสิบวินาทีก็คือ monster จะจะถูก damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามี unit ที่เป็นธาตุ Passion เนาะก็คือธาตุตัวมันเองก็คือธาตุของ เอส เด ธาตุ Passion แล้วก็ธาตุ Water ธาตุน้ำถ้าเกิดว่าเรามี unit ที่อยู่ในระยะที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุ Water damage อ่ะมันจะบวกขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่าคิดดูดิมันสามารถเอามาเล่นเอามาทำ combo คู่กับตัวจูเลียสเนาะเพราะว่าผมมีจูเลียส Monarch อ่ะคุณดูทางบ้านลองลองคิดดีว่าถ้าเกิดว่าจูเลียสกับเอเดสวางคู่กันอ่ะอ่าแล้วเอเดสกด skill มาโฮคาราดะแล้วจูเลียสมีธาตุเป็นธาตุ Water หรือว่าธาตุน้ำอ่ะอ่าจูเลียสอ่ะมันจะตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีอ่ะคิดดูดิมันเอามาเล่นคู่กันอ่ะแล้วเก็บ skill ไว้กดตอนที่ว่าบอสมันออกมาเนาะถ้าเกิดว่า challenge ไหนที่แบบ monster หรือว่าบอสเลือดเยอะๆอ่ามันเอามาเล่นคู่กันคิดดูดิแล้วจูเลียสอ่ะจูเลียสมันก็ passive มันก็คล้ายๆกับเอเดนเนาะมันจะบวก damage กับบวกบวกไอตัว A A speed จูเลียสมันจะเป็นบวก damage กับลบ speed เนาะก็คือ เอส พี เอ อ่าแล้วก็ มันจะคล้ายๆว่า ยิ่งตีมากเท่าไหร่อ่ะอ่า damage มันก็จะยิ่งจะบวกมากขึ้นเท่านั้นเนาะอันนี้เป็น passive ของจูเลียสเนาะก็คือ สองตัวนี้มันเอามา combo คู่กันได้อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองดูตัวอื่นว่า มันมีตัวไหนมั่งที่เป็นธาตุ passion หรือว่าธาตุ water ที่จะเอามาเล่นคู่กับตัวเอเดสได้อ่ะ หลักๆเลยก็คือเนี่ย เอมม่าเนาะหรือว่าเอ็มเอมิเลียผมไม่แน่ใจว่าในอนิเมะมันชื่ออะไรเนี่ย อ่ะตัวนี้มันเป็นมันเป็นตัวที่เข้ามาพร้อมกับตัวโกจิต้าเนาะหรือว่าลิงแดงของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามาเล่นคู่กับเอเดสได้เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นตัวจูเลียสละกันก็คือ จูเลียสเล่นคู่กับเอเดสมาดูถึงมาดูว่ามันโกง มันเก่งขนาดไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดู ฮีโร่หรือว่า unit ที่เป็นธาตุ passion เนาะธาตุเดียวกับเอเดสว่ามันมีตัวไหนบ้าง อ่ะมันมีตัววาเลนไทน์วาเลนไทน์หนึ่งตัวแต่ว่าผมยังไม่ได้อีโวเนาะตัวเนี้ย มันก็สามารถเอามาเล่นคู่กับเอเดสได้เหมือนกันเพราะว่า ตัววาเลนไทน์ก็รู้สึกว่ามันจะเก่งเหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าผมยังไม่ได้อีโวเนาะ อ่าตัววาเลนไทน์สามารถเอามาเล่นได้แล้วก็ จะเป็นตัวซาโซริอ่าซาโซริเป็นตัว game pass ใน part ที่แล้วเนาะ ซาโซริก็สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันก็คือ ซาโซริมันก็เป็นธาตุ passion เนาะสามารถเอามาเล่น stack เอามาเล่น combo คู่กับตัวเอเดได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการรีวิว ใน sandbox ให้คนดูทางบ้านได้ดูเลยว่า มันเก่งมันโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราตามกันไปดูใน sandbox ได้เลยโอเค อ่ะ แล้วผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ เอส ดี อ่ะในอัปเดตหน้าตอนนี้อัปเดตปัจจุบันเป็น สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมในอัปเดตหน้า สี่จุดห้า มันจะไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ คนดูทางบ้านหรือว่า ผู้เล่นใหม่ที่กลับเข้ามาเล่นเนาะผมแนะนำให้รีบลงหา กันก่อนเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า อัปเดตหน้ามันหาไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะมาเสียดายกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน sandbox กันเลยว่า มันน่าเล่นมันน่าหาติดไว้ใน ไอ ดี มากน้อยขนาดไหนโอเค อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ใน sandbox เนาะเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิว เอส ดี ใน sandbox ให้คุณดูทางบ้านได้ดูก่อนเนาะ แต่ว่าค่าวาง เอส ดี อ่ะมันจะแพงหน่อยเนาะเพราะว่ามันตั้ง สามพันสองร้อย ไง แต่ว่าผมมองว่า damage เริ่มต้นอ่ะมันมันค่อนข้างที่จะมาก มันมากกว่าโกจิต้าของผมที่มี buff Monarch อีกนะครับ ก็คือผมมีโกจิต้า Monarch ตอนวางเริ่มต้นอ่ะมัน damage อ่ะมันยังไม่เท่า เอส ดี เลย ดู damage วางเริ่มต้นของ เอส ดี ดิ สี่หมื่นกว่าเห็นป่ะแต่ว่า damage มันไม่คงที่นะครับเดี๋ยวผมจะไม่ขอ บอกรายละเอียด damage แล้วกันเอาเป็นว่าเป็น damage หลักๆแล้วกันเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีมันมี monster เดินเข้ามาในระยะของ เอส ดี อ่ะมันจะ buff เห็นป่ะ มันจะบวกมันจะสุ่ม buff ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า monster มากขนาดไหน ยิ่งมากเท่าไหร่อ่ะ damage มันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่ามันเป็น passive ของ เอส ดี มันจะบวก damage กับบวกระยะ damage มันจะบวกมากสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ขออภัย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะจะบวกบวกขึ้นมาอีกมากสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะพอเลเวลพอเราอัพเป็นเลเวลที่สามอะ skill ท่าขออภัยท่าโจมตีมันก็จะเปลี่ยนเนาะ อ่ามันก็จะตีเป็นแบบเห็นว่ามันจะเป็นน้ำแข็ง พุ่งขึ้นมาจาก พื้นดินเนาะ สวยสวยสวยแล้วก็เป็นวงกว้างๆด้วย อ่าแล้ว พอเราอัพเป็น เลเวลที่ห้าเลเวลที่หก โอ้เจ็ดหมื่นอะเลเวลที่หกมันเจ็ดหมื่นมันมันมันตีเจ็ดหมื่นอะพอเลเวลที่เจ็ดอะเราจะได้เป็น skill กดมาโฮคาราดะมาเนาะ ก็คือ skill เนี้ยมันโกงผมมองว่ามันโกงแล้วมันดีมากๆเลย มันสามารถเอามาเล่นคู่กับตัวอื่นได้ที่เป็นตัว ธาตุ Passion ธาตุเดียวกับเอเดสเนาะแล้วก็เป็นตัวธาตุ Water เนาะธาตุ Water หลักๆก็จะมีจูเลียสที่น่าเล่นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขออัพ เอเดสให้มันให้มันตันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวางเอเดส แล้วก็เดี๋ยวผมจะวางฮารุกะลินเนาะเพราะว่าผมเอาฮารุกะลินเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะเราจะมาลองดูว่า มันเอเดสอะที่มี buff Monarch แล้วก็มี buff stack ของฮารุกะลินอะอ่า damage สูงสุดมันจะเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะวางจูเลียส เข้าไปด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการกด skill มาโคฮาราดะเนาะ อ่าเป็น skill freeze หรือว่าแช่แข็ง monster ที่อยู่ในระยะ สิบวินาทีก็คือ ภายในสิบวินาทีอ่ะ อันนี้จะไม่นับ unit เราที่มีธาตุ Passion กับธาตุ Water เนาะถ้าเกิดว่าเรากด skill เนี้ยปุ๊บ unit ของเราที่ไม่ใช่ธาตุ Water กับธาตุ Passion อ่ะ มันจะตี monster แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะ monster มันจะถูกแช่แข็งเนาะ แล้วมันจะโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า unit เราที่อยู่ในระยะถ้าเกิดว่าเป็นธาตุ Passion หรือว่าธาตุ Water มันจะตีแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคิดดูดิว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันมากขนาดไหนก็ เอาสมมุติว่าจูเลียสเราตี หนึ่งแสนอ่ะ มันก็จะกลายเป็นตี สองแสนเลยนะครับ แล้วระยะเวลาสิบวิอ่ะ คนดูทั้งบ้านลองคิดดูดิว่ามันโกงขนาดไหนอ่ะ มันน่าเล่นมากๆมันน่า เอเดสอันนี้พูดถึงเอเดสอ่ะมันน่าเก็บน่าหาเอามาเก็บไว้ใน ไอ ดี เนาะเพราะว่า challenge บาง challenge อ่ะ เราไม่สามารถลงคนเดียวได้เนาะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ล่าสุดเลยอ่ะอ่าประตู ประตูล่าสุดอะประตูอีเวนต์ล่าสุดเลยอะ เราไม่สามารถ เข้าไป จบคนเดียวได้เนาะว่าถ้าเกิดว่า ไอ ดี เราไม่มีตัว unit สักหนึ่ง สอง สามตัวอะไรประมาณเนี้ย อ่ามันค่อนข้างที่จะยากเนาะ โอเค อีเวนต์จูจูฮาบัตอะประตูที่รักที่เราเข้าไปหาจูฮาบัตเห็นป่ะผมก็มีจูฮาบัตอะ สล็อตที่ห้าเห็นป่ะผมใส่เป็นจูฮาบัตมาอยู่ ก็คือถ้าเกิดว่า เราไม่มีตัวที่มัน combo กันที่มัน stack กันอะอย่างผมอะผมมีสอง ไอ ดี ใช่ไหมผมก็เอา ไอ ดี นี้ลงแล้วก็อีก ไอ ดี หนึ่งก็เป็น ไอ ดี ที่มี โกจิต้าหรือว่าลิงแดงอะที่มี buff Monarch แล้วก็โกโจที่ ที่มี buff Monarch ผมก็เอามาเล่นคู่กับ ไอ ดี นี้เนาะก็คือผมผมเล่นคนเดียวแต่ว่า ผมใช้สอง ไอ ดี ไง เพราะว่าบาง challenge อะมันไม่สามารถจบคนเดียวได้อะไรประมาณนี้โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเอเดสกับจูเลียส ก็คือตอนนี้ผมวางจูเลียสลงไปแล้ว เห็นว่า จูเลียสถ้าเกิดเราอัพตันอ่ะ damage มันจะอยู่ประมาณที่หนึ่งแสน สี่หมื่นห้าพันอ่า แต่ถ้าเกิดว่ามันมี มันมี buff ของฮารุกะลินเข้ามา damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ อ่ะเห็นป่ะ ส่วนเอเดสอะถ้าเกิดว่ามันมี monster เข้ามาในระยะเห็นว่า damage มันจะไม่คงที่ คือ damage ของเอเดสอะมันเป็นตัว ที่ damage ไม่คงที่อะมันคล้ายๆตัวเซเบอร์เนาะ เซเบอร์มันก็คล้ายๆกับเอเดสนี่แหละมันจะบวกระยะบวก damage ถ้าเกิดว่ามี monster เข้ามาในระยะอ่ามันก็จะบวก บวก damage บวกระยะอะไรประมาณเนี้ย ก็คือหลักๆอะผมมองว่าเอเดส หรือไม่ก็เซเบอร์อะมันมัน passive มันคล้ายๆกันเนาะ อ่ามันมันน่าเอามาเก็บไว้เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แต่เซเบอร์เซเบอร์ร่างมืดอะมันก็ตึงเหมือนกันนะครับผมมองว่ามันเป็น ฮีโร่หรือว่า unit ที่น่าเก็บน่าหาเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเห็นป่ะ ตัวจูเลียสอะ passive มันก็คล้ายๆเอเดสมันจะบวก จูเลียสอะมันจะตี freeze ก็คือมันจะตีแช่ติดแช่แข็งเนาะอ่าแล้วถ้าเกิดว่า monster มันติดติดแช่แข็งอะจูเลียสอะมันจะลบ เอช พี เอ หรือว่า speed ของตัวเองลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะมันมันมันจะลดลงมากสุด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วก็ passive ที่สองก็คือมันจะบวก damage ของตัวเองบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย มากสุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะบวก rank อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยก็คือคล้ายๆกัน มันจะบวก มันจะบวกทุกครั้งที่มันตี monster คล้ายๆกับเอเดสนี่แหละจูเลียสอ่ะ อ่าแล้วมันก็จะทำงาน reset แล้วก็จะบวกใหม่อะไรประมาณนี้ reset บวกใหม่ reset บวกใหม่ไปเรื่อยๆแต่เอเดสอ่ะ มันดีตรงที่ว่ามันมี skill กดไงผมมองว่ามันมันดีตรงที่ว่ามันมี skill กดส่วน passive ที่สองอ่ะ passive ที่สอง ไอตัว Booming Love อ่ะผมมองว่ามันมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่ามัน มัน random เนาะผมผมลองมาหลายๆครั้งแล้วอ่ะ <laughs> บางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดอ่ะ คนดูทั้งบ้านถ้าเกิดว่าลองติดหรือว่าไม่ติดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกบอกกันได้นะครับ ผมมองว่ามันมันเป็นการสุ่ม bug หัวให้พันธมิตรของเราหรือว่า unit ของเราอะที่อยู่ในระยะของ เอส ดี อะอ่ามันจะบวก มันจะบวก damage มาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย แต่ผมมองนะผมมองว่า passive ของเอเดสอะมาโฮคาราดะเนี่ย มันเป็น skill กดอะเราสามารถ กดใช้ตอนเลือกบอสออกมาอะไรประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่า ระยะระยะเวลา cooldown มันก็ไม่ไม่นานมากเนาะ แต่ผมมองว่ามันมันเวลาเรากดอะ เวลา cooldown อะมันตั้งสิบวิไงมันนานนะผมมองว่ามันนานนะ สิบวิเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีตัวเพชชั่น หรือว่าตัว water ที่อยู่ใน ไอ ดี เดียวกัน ไอ ดี ไอ ดี เดียว ไอ ดี หมายถึงว่า ไอ ดี ของเราอะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในวงของ เอส เดส อะผมมองว่ามัน มันจะตีแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คือผมมองว่ามันเป็น combo เนาะอ่า ก็ผมผมแนะนำให้หาเนาะเดี๋ยวอัปเดต สี่จุดห้า มันจะหาไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย อ่าหลักๆเลยก็คือ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละผมมารีวิว เอส เดส ที่มีที่มี buff Monarch เนาะเอามา combo คู่กับจูเลียส อ่าตัวที่เป็นธาตุ water หรือว่าธาตุ passion อะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้ ไอ ดี เราอ่ะเก่งยิ่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วมันจะผ่าน content content อื่นๆหรือว่า content ที่ว่ายากๆได้อะไรประมาณเนี้ยอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe อ่าแล้วกดแชร์ช่องให้เพื่อนๆได้ได้ดูด้วยเนาะเผื่อคลิปผมมีสาระอะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเค บ๊ายบาย